นายแพทย์ธงชัย กีรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขได้รับงบกลางจากรัฐบาล เพื่อจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยให้ผู้ปฏิบัติงานโควิด สิบเก้า จึงได้กำหนดหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในการเฝ้าระวัง สอบสวน ป้องกัน ควบคุม และรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ทุ่มเทปฏิบัติงาน ล่าสุดได้กำชับหน่วยงานในสังกัด เร่งเบิกจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัย ภายในเดือนกันยายนนี้ หากงบประมาณไม่พอ ให้แจ้งมายังส่วนกลาง เพื่อจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม โดยการเบิกจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัย เบิกจ่ายให้แก่แพทย์ พยาบาล และวิชาชีพต่างๆ ต้องปฏิบัติงานวันละไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมงต่อผลัด ส่วนกรณีได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานเป็นครั้งคราว ไม่เป็นผลัด ให้นับค่าตอบแทนเป็นรายชั่วโมง ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายโดยทุกวิชาชีพใช้หลักเกณฑ์เดียวกันทั้งหมด